สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโอนะครับ จากช่อง เอ็น เค Channel นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่เว็บ Rollercoin นะครับ หรือ Rollercoin นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำมือใหม่เนาะที่เพิ่งสมัครแล้วก็ยังไม่รู้วิธีการเก็บ พลังขุดนะครับ เว็บนี้จะเป็นการเก็บพลังขุดโดยการเล่นเกมนะครับ โดยที่เราเล่นเกมไปนะครับ เราสามารถ เก็บกำลังขุดนะครับ แล้วก็ยังมี เดี๋ยวผมขอ refresh หนึ่งทีนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เรายังสามารถได้เครื่องขุดฟรีๆอีกนะครับ โดยการทำ ภารกิจต่างๆที่ทางเว็บเขากำหนดให้มานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เพื่อนๆเก็บเลเวลได้ถึงตามกำหนดของทางเว็บเขากำหนดให้นะครับ เป็น mission เนาะ เป็น season สามนะครับสำหรับ season นี้เนาะ อ่า ก็ยกตัวอย่างนี่นะครับ อ่าผมได้มาแล้วนะครับ ตัวฟรีเนาะ เป็นการเก็บเลเวลถึงเลเวลสามนะครับ เขาจะให้กำลังขุดเครื่องขุดเรามาหนึ่งเครื่องนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ฟรีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักประมาณ สองเลเวลเนาะ ผมจะได้อีกเครื่องขุดอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เราต้องเก็บสมมติว่ามันให้ เครื่องขุดเนี่ยที่เลเวลแปดเนาะ เราต้องไปถึงเลเวลเก้านะครับ เราถึงจะได้เนาะ เราถึงจะได้เครื่องขุดเครื่องนี้นะครับ สำหรับสายฟรีเขาก็จะมีแจกเครื่องขุดอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็เครื่อง สี่จุดศูนย์ ประมาณนี้เนาะ เราต้องเก็บถึงเลเวลสิบสี่นะครับ เราถึงจะได้เครื่องขุดเนาะ เนี่ย ต้องเก็บเลเวลสิบสี่ถึงจะได้เครื่องขุดของเลเวลสิบสามนะครับ ผมหวังไว้แค่เครื่องขุดเครื่องแค่นี้นะครับ แล้วก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่ได้ถึงตรงไหนแล้วไม่ได้ถึงตรงไหนผมก็ไม่ได้เสียใจเนาะ เพราะเราสายฟรีเนาะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ นอกจากที่จะทำภารกิจต่างๆที่เว็บเขาให้แล้วนะครับ ทุกการเล่นเกมนะครับ ทุกการเล่นเกมเขายังให้เครื่องขุดเรามาฟรีนะครับ ไอ้เครื่องแดงๆนี่นะครับ สี่เครื่องเนี้ย นี่เครื่องนี้เห็นปะ สี่เครื่อง อ่า ได้จากการเล่นเกมล้วนๆเลยนะครับ ก็คือเราเล่นเกมเขาก็จะมี drop เป็นเครื่องขุดมาให้เรานะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูเกมครับ วิธีการเล่นเกมนะครับ เกมแรกจะเป็นเกมคอนคิกนะครับ ก็คือ เกมเนี้ย วิธีเล่นก็คือ ให้เราคลิกไปที่เหรียญที่ไอตัว monster เนี่ยมันทิ้งเหรียญมาต่างๆนะครับ ผมจะเล่นให้ดูเลยนะ โอเค เดี๋ยวรอมันนิดนึงนะฮะ ปกตินะครับ เกมนี้มันจะไม่กระตุกนะนะหลังๆเนี่ยมันกระตุก ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ เป็นที่เซิร์ฟเวอร์เขาหรือว่าเป็นที่เครื่องผมก็ไม่รู้ อ่าเราก็กดคลิกไปที่เหรียญที่ไอตัว monster เนี่ยมันปล่อยเหรียญลงมานะครับ เกมนี้ใครกระตุกมั่งก็ ลองลองลองบอกผมมั่งนะก็ได้นะครับ ว่าเพื่อนๆกระตุกหรือเปล่านะครับ หรือว่าผมกระตุกคนเดียวนะครับ มันก็ทิ้งเหรียญมาแล้วก็คลิกไปที่เหรียญที่มันตกมานะครับ เกมนี้เล่นได้บนมือถือนะครับ แล้วก็ บน พี ซี นะครับ สามารถเล่นได้สองที่เนาะ เกมนี้กระตุกนิดนึงนะครับ ก็คลิกไปครับ รอมันนิดนึงครับ ใจเย็นๆครับ สายฟรีครับ ก็นานนิดนึงนะครับ ไม่กระตุกนะครับ ถ้าไม่กระตุกก็แป๊บเดียวนะครับ เกมหนึ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ วิ นะครับ ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ ถ้าเลเวลเราสูงๆนะครับ ก็เขาจะเพิ่มเวลาให้ประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ต่อเกมเนาะ ผมกระตุกแค่เกมนี้เกมเดียวเนาะ แล้วก็เกมอื่นไม่กระตุกนะครับ เกมอื่นปกติเนาะ ก็คลิกไปครับ อ่าเมื่อเสร็จเสร็จแล้วนะครับ เขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือเราจะได้ สี่ร้อย point นะครับ ก็กด Gain Power ไปเลยครับ อ่า แล้วก็เขากำลังโหลดกำลังขุดให้เข้าเข้าเครื่องเราเนาะ สำหรับสายฟรีที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ก็เล่นตามได้เลยนะครับ เล่น ได้เรื่อยๆนะครับ เก็บกำลังขุดได้เพิ่มเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่นะครับ เขาก็จะมี drop อย่างนี้มานะครับ ถ้าใครโชคดีนะครับ ก็จะ drop เป็นกำลังขุดนะครับ หรือไม่ก็เป็นจะเป็นเหรียญ อาร์ แอล ที ให้เลยนะครับ มีตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยนะครับ ผมได้มากสุดคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ อาร์ แอล ที เนาะ แล้วก็ กดตัวนี้เลยครับ ชุดเกมนะครับ ก็คือไปเล่นเกมต่อไปถัดไปเลยนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้นะครับ ผมก็จะสอนเล่นเกมนะครับเป็นสอนแบบเล่นเกมเกือบทุกเกมนะครับ มีแค่เกมเดียวที่ไม่เล่นบนมือถือไม่ได้เนาะ ผมเล่นบนมือถือนะครับ อ่า เขาให้แก้แคปชั่นนะครับ เราก็แก้ไปนะครับ เกมนี้เกมนี้ก็จะเป็นยานบินอวกาศนะครับยิง ยิงนะครับ แล้วก็กดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับก็ยิงให้มันหมดนะครับยิงไอ้ตัว สีแดงๆสีเขียวๆให้มันหมดนะครับตามเวลาที่เขากำหนดเนาะก็เวลาข้างบนนะครับขวามือข้างบนจะนับถอยหลังนะครับ แล้วก็เก็บไอ้ที่มัน drop มาเนี่ยครับไอ้ที่มันหล่นๆมาเนี่ยครับเป็นปืนนะครับชนิดต่างๆเพื่อนๆก็เก็บด้วยนะครับ โอเคเกมนี้ไวมากนะครับก็ได้กำลังขุดมาประมาณแปดร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ หนึ่งพัน เท่ากับหนึ่ง ที เอช นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาจะ drop อะไรให้อ่าไม่ drop นะครับเราก็ไปเล่นเกมถัดไปเลยนะครับ อ่า Flippy Rocket นะครับ อุ้ย <laughs> มาถึงก็หัวดิ่งทิ้งก่อนไปเลยนะครับไม่ได้กดนะครับไม่เป็นไรครับเราก็เกมนี้นะครับก็คือเราก็กดจิ้มที่หน้าจอนะครับใครเล่นมือถือก็จิ้มที่หน้าจอเลี้ยงเครื่องไว้ไม่ให้มันตกนะครับ ใครเล่นบน พี ซี ก็คือคลิกเมาส์นะครับคลิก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 ก็คือเลี้ยงยานบินอวกาศไม่ให้มันตกนะครับให้มันผ่านช่องเนาะ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็แป๊บเดียวครับเล่น เกมนะครับก็คือใครมีเวลาว่างเช้าก็เล่นเช้าเย็นก็เล่นเย็นนะครับมีเวลาว่างตอนไหนก็เล่นนะครับเขาไม่ได้บังคับให้เล่นทั้งวันนะครับ อ่าเกมแล้วก็มาเกมต่อไปนะครับคริปโต อ่านว่าคริปโตโน้ตป่ะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับเกมนี้ก็คือเหมือนเอ่อเอาลูกบอลนะครับยิงไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างบนให้หมดนะครับ ยิ่งเลเวลเราเยอะนะครับเราก็ยิ่งได้เยอะนะครับได้กำลังขุดเพิ่มนะครับเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลต่ำอยู่นะครับก็เลยได้น้อย แล้วก็ยิงง่ายง่ายมากครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังเก็บเอ่อเลเวลนะครับเพื่อไปเอาของฟรีนะครับต่างๆเนาะ อ่าเราก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็ ดึงๆไปครับ จบแล้วนะครับ เราก็ได้กำลังขุดมาหนึ่ง ที เอช นะครับหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งจุดหนึ่ง ที เอช เลยนะครับ เกมนี้ให้เยอะนะครับเกมนี้ให้เยอะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับโหลดกำลังขุดเข้าเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามัน drop อะไรให้นะครับไม่ drop นะครับ ปกติมันจะ drop คูณหนึ่งเอ้ยคูณสองนะครับหรือไม่ก็จะ drop เป็นกำลังขุดเพิ่ม แล้วใครโชคดีก็จะได้เป็นเหรียญ อาร์ แอล ที กับกับเครื่องขุดนะครับ เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับเกมถัดไปนะครับ เกมนี้ก็คือเอาเหรียญให้ตรงกันนะครับ อ่านี่เดี๋ยวดูนะครับเอาเหรียญให้ตรงกันนะครับสังเกตให้ดีๆนะครับ เพราะมันมีเวลากำหนดบอกเนาะ เกมนี้ก็จะไวนะครับ แรกๆไวมากเลยนะครับ เพื่อนๆหาช่องที่ว่ามันให้ตรงสี่ช่องนะครับ มันจะได้ไปทั้งแถวนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ชนะสูงนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เลเวล ต้นๆนี้เล่น เล่นไม่เกินสามนาทีนะครับ ครบทุกเกมนะครับ ยกเว้นเกมแรกเนาะ ถ้ามันไม่กระตุกก็ก็ไปไวนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ นี่เขาจะมีแบบ free power เนาะ เพิ่มมาให้ สามร้อย จี เอช นะครับ อ่า มีเวลาบอกนะครับ ก็คือว่าเขาแจกฟรี สามร้อย จี เอช นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใช้ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ อ่ะ จะไปเกมถัดไปครับ คลิปนี้ผมจะพาเล่นทุกเกมเลยนะครับ สำหรับบนมือถือนะครับ จะเล่นไม่ได้นะครับ ที่ผมเคยบอกเนาะ อ่า ลั่นนะครับ จะเล่นไม่ได้แค่เกมนี้เกมเดียวนะครับ มันเล่นแล้วมันหน่วงนะครับ เล่นยังไงก็ไม่ชนะมันนะครับ ข้ามไปครับ อ่า มาเกม สองศูนย์สี่แปด คอนนะครับ เกมนี้เป็นเป็นเกมเลือกเหรียญให้ตรงกันนะครับ ก็คือกดเลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ไปซ้ายไปขวาได้นะครับ อ่า กดซ้ายกดขวาอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เนี่ย ก็คือเอาเหรียญ R ก็ R D ก็ D นะครับ แล้วก็เหรียญให้ตรงกันนะครับ ไอเหรียญ Dogecoin Dogecoin ก็ให้มันตรงกันนะครับ นี่นะครับ ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้มันตรงกันนะครับ อ่า เก็บไปเรื่อยๆครับ เกมนี้นี่นะครับ แป๊บเดียวนะครับ เกมนี้จะได้น้อยที่สุดนะครับ จะได้ สามร้อยสามสิบห้า สามร้อยสามสิบหก นะครับ ก็คือ ศูนย์ จุดยังไม่ถึง หนึ่ง ที เอช เลยนะครับ เกมนี้จะได้น้อยเนาะ แต่เราอะที่เล่นเกมทุกเกมนะครับ ให้ลบครบร้อยครั้งนะครับ เพื่อเราจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกตอนหลังเมื่อเล่นเกมจบแล้วเนาะ ไปเกมถัดไปนะครับ Coinflip นะครับ ก็คือเราเปิดคอน เราเปิดเหรียญให้มันตรงกันทุกอันนะครับ เราก็จะชนะนะครับ เดี๋ยวพาไปเล่นนะครับ อ่า นี่นะครับ เปิดเหรียญนะครับ หาเหรียญที่มันเหมือนกันนะครับ อ่า เจอแล้วนะครับ เปิดไปเลยนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ ก็คือผ่านด่านนะครับ อ่า เกมนี้จะเป็นเกมที่ฝึกสมองนิดนึง ใช้ความจำนิดนึงนะครับ อ่า จบแล้วนะครับ เกมนี้ง่ายๆนะครับ เกมไหนยากๆนะครับ ที่เล่นเพื่อนๆเล่นไม่ผ่านนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลามันมากนะ ข้ามไปก่อนนะครับ ไปเล่นเล่นเกมเกมอื่นที่ง่ายกว่านะครับ แล้วค่อยกลับมาเล่นนะครับ เมื่อถึงเลเวลสูงๆเนี่ยบางเกมมันจะยากมากนะครับ เพื่อนๆก็ข้ามไปก่อน ไม่ต้องไปเล่นมันนะครับ ไปเล่นเกมที่ว่าเพื่อนๆถนัดแล้วก็ชอบนะครับ ผมจะชอบเอ่อเล่นเกมนี้นะครับ เกมนี้นะครับ แล้วไอ้เกมยานบินอวกาศนะครับ มันจิ้ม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 เล่นง่ายดี นี่นะครับ ก็คือเกมนี้นะครับ ก็คือเอานะครับ เอาสีให้มันตรงกันทุกทุก ทุกอย่างนะครับ นี่ มันจะมีไอ้นี่บอกอยู่เนาะ นี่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  นี่ครับ อ่า เดี๋ยวมันจะมีบอกอยู่นะครับ นี่ เห็นปะ เพื่อนๆสังเกตให้ดีๆนะครับ ก็จบแล้วครับ ง่ายๆนะครับ ทุกๆการ เล่นหนึ่งครั้งนะครับ เลเวลเพื่อนๆก็จะอัพขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ นี่นะครับ เลเวลก็จะอัพขึ้นไป อัพขึ้นไป อัพขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีผลอะไรนะครับ อันดับนะครับ ไม่ใช่เลเวลเนาะ ขออภัยด้วย เป็น เป็นอันดับเพื่อนๆจะกระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปนะครับ เมื่อเพื่อนๆมีกำลังขุดเพิ่มขึ้น มันก็ไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยนะครับ เกมนี้นะครับ เกมนี้ก็คือเป็นเล่นการเล่นเกมสไลด์นะครับ ก็กดไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะกระโดดนะครับ แล้วก็เก็บเหรียญนะครับ แล้วก็เวลามันลอยอากาศเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดได้อีกหนึ่งครั้ง เป็นการกดเบิ้ลนะครับ เพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ เกมนี้ เก็บไปเรื่อยๆครับ มันก็สไลด์ไปเรื่อยครับ เนี่ยกระโดดเก็บเหรียญนะครับ เหรียญที่มันอยู่ข้างบนเห็นไหม เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บ แล้วกระโดดเบิ้ลนะครับ เพื่อข้าม เพื่อข้ามนะครับ อ่า จบแล้วครับ ไม่ยากครับเล่นเกมพวกนี้ จะเล่นง่ายๆ สไตล์เกมยุค เก้าสิบ เลยนะครับ เป็นเกมตลับนะครับ แรกๆก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้ผมได้ free power มา หนึ่งร้อย เนาะ หนึ่งร้อย จี เอช เนาะ แล้วก็เล่นเกมถัดไปนะครับ เกมถัดไปเป็น Lambo Rider นะครับ ก็คือเกม เอ่อ เลื่อนรถเก็บเหรียญนะครับ เลื่อนบนเลื่อนล่างนะครับ แล้วเลื่อนบนเลื่อนล่างนี่เราเอาไว้สำหรับหลบสิ่งกีดขวาง หลบรถที่ว่าขวางหน้าเราอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเลื่อนไปไปเก็บเหรียญนะครับ แค่เลื่อนบนเลื่อนล่างไปที่หน้าจอนะครับ ของผมเล่นบนมือถือเนาะ อ่า เรียบร้อย โดนไปหนึ่งทีนะครับ เขาจะมีหัวใจให้เรามาสามดวงนะครับ ก็คือชนสามครั้งแพ้นะครับ เกมนี้เอ่อถ้าเล่นเลเวลสูงๆนะครับ สนุกมากครับ เกมนี้มันโคตรมันอ่ะ <laughs> เพราะมันเล่นยากครับ ผมชอบผมชอบอะไรที่มันตื่นเต้นนะเกมนี้ เล่นยากยากยากโคตรๆนะครับ เลเวลแปดเลเวลเก้าขึ้นไปแล้วโหเล่นยากมาก สิ่งกีดขวางมันเยอะครับ นี่ครับเลยชนได้ครั้งเดียวก็ <laughs> เรียบร้อยนะครับ ถ้าชนอีกครั้งเดียวก็แพ้นะครับ แล้วก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ก็เล่นครบแล้วนะครับ มีเกมเดียวที่ผมบอกเนาะที่มันเล่นไม่ได้บนมือถือเนาะนอกนั้นเล่นได้หมดแล้วนะครับ นี้เราก็ได้กำลังขุดที่เขา drop มาให้ฟรีครับ อ่า เมื่อเพื่อนๆเล่นเกมครบนะครับ หนึ่งร้อยครั้งนะครับ ให้เพื่อนๆมาเก็บ เอ็กซ์ พี ที่ตรงนี้นะครับ ไปที่หน้าจอ Home นะครับ รูปบ้านเนาะ รูปบ้านซ้ายมือข้างล่างนะครับ ไปที่ Get เอ็กซ์ พี นะครับ ต่อด้วยไปที่ Event Quest นะครับ อ่า นี่เขาจะมีบอกนะครับว่าให้เพื่อนๆเล่นร้อยเกม เพื่อนๆจะได้ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี นะครับ อันนี้ผมเล่นได้ สามสิบเก้า เนาะ เพื่อนๆเล่นได้ร้อยเกม เพื่อนๆจะได้ สิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ สิบ อี เอ็กซ์ พี เล่น ห้าสิบ เกม จะได้ ห้า อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็เกมเฉพาะนะครับ ก็คือ Flippy Rocket นะครับ เล่นครบ สิบห้า ครั้งได้ สอง อี เอ็กซ์ พี เล่น Crypto Note นะครับ ผมไม่แน่ใจอ่านผิดหรือเปล่านะครับ Crypto Net Note อะไรเนี่ย ได้อีก สอง อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ไอ้ตรง Facebook กับ Discord เนี่ย เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยครับ กดเข้าไปแล้วก็กดออกก็สามารถได้เลยนะครับ สามารถเก็บได้อีก สอง เหรียญนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า ไอ้ตรงนี้นะครับ เป็นพวกเติมเงินนะครับ แล้วก็ทำภารกิจโดยการเอาไปซื้อของภายในเกมเนาะ เราสายฟรีผมขอข้ามไปก่อนเนาะ โอเคครับผม เมื่อเราเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้ทุกเลเวลนะครับ เราก็สามารถเอามามาเอาของ mission ที่ผมอธิบายไปตั้งแต่ทีแรกเนาะ เนี่ยอย่างผมอยู่เลเวลเจ็ดเนาะ ใครเก็บถึงเลเวลสี่นะครับ ก็สามารถเก็บของเลเวลสามได้นะครับ อ่า ก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับ ตอนเข้าตอนนี้ยังสามารถทันอยู่นะครับ น่าจะทัน อ่า ถึงอันที่สี่ด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ เพื่อนๆน่าจะทันอันนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เข้าตอนนี้เนาะ ถ้าอย่างช้าสุดนะครับ อย่างช้าสุดก็ได้อันนี้ ได้ สาม จี เอช แน่นอน แน่นอนนะครับ สามสิบ วันเนี่ย ที่เหลือเนี่ยนะครับ เนี่ย เวลา สามสิบสอง วันเนี่ย เพื่อนๆได้แน่นอนนะครับ อ่าสำหรับคนนะครับที่ มีงบนะครับ อยากจะลงทุนนะครับ ก็ สามารถใช้ ซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ตัวพรีเมียมนะครับ โดยไม่ต้องไป กดเลเวลทำเลเวลอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปเลยนะครับ ก็คือสามารถกด รับได้ทุกอันนะครับ ส่วนคนที่งบน้อยหน่อย แต่ต้องเก็บเลเวลก็คืออันนี้นะครับ เก้าสิบเก้า อาร์ แอล ที นะครับ ก็ต้องเก็บเลเวลถึงจะได้เนาะ ใครสายฟรีก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ในหัวข้อนี้ใครอยากลงทุนก็ลงทุนได้นะครับ อ่ามาหัวข้อถัดไปนะครับ หัวข้อ เดี๋ยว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  หัวข้อถัดไปนะครับ หัวข้อการเอาเครื่องขุดนะครับ เครื่องขุดที่เรามีเนี่ยที่ถ้าถ้าเพื่อนๆ drop มานะครับ เนี่ยหัวข้อนี้นะครับ เพื่อนๆ drop ไปเครื่องแดงๆมาเนาะตอนแรกมันยังไม่มีดาวนะครับ เพื่อนๆจะเห็นสังเกตดาวอยู่ข้างบนนะครับ เพื่อนๆไม่มีดาวเนาะให้เพื่อนๆคลิกไปที่ตัวนี้นะครับ นี่ขวาสุดนะครับ ขวาสุดรูปบ้านขวาสุดเลยนะ เพื่อนๆคลิกไปเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆคลิกไปมันจะมีสามหัวข้อนี้มานะครับ นี่ มันจะมีหัวข้อ craft นะครับ มีหัวข้อ craft เนาะ เมื่อเพื่อนๆได้เครื่องแเครื่องแดงนะครับ ที่ยังไม่ได้ craft ครบสองเครื่องเนาะนี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ นี่เพื่อนๆได้เครื่องแดงคือครบสองเครื่องนะครับ เพื่อนๆให้กด craft ได้เลยนะครับ โดยการกด craft ไปที่กดที่ตัวหัวข้อนี้ครับ นี่วิวนะครับ อ่า เมื่อเพื่อนๆของครบนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นมาให้เพื่อนๆ craft นะครับ โดยการการ craft นะครับ เพื่อนๆต้องถอด เครื่องขุดที่เพื่อนๆวางไว้ที่บน rack ออกก่อนนะครับ ทั้งสองเครื่องเนาะ แล้วก็ของที่จะใช้ก็คือของพวกนี้นะครับ ของพวกเนี้ย ที่ผมลืมบอกลืมบอกจริงๆนะ คือมันสามารถ drop มาจากการเล่นเกมได้ตลอดนะครับ นี่นะครับมัน drop drop มา drop ทุกครั้งที่เราเล่นเกมมันก็สามารถ drop ได้นะครับ นี่นะครับ พอของเราครบแล้วเนาะเราก็กด craft ไปเลยนะครับ การกด craft ไปนะครับ ก็คือเอ่อมันจะให้ power เรานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ก็คือของฟรีนี่แหละ แล้วก็จะบวกโบนัสอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการ craft เนาะ อ่า แล้วก็เราจะมาดูของที่มัน drop นะครับ ของที่มัน drop ที่ว่าเราเล่นเกมแล้วมัน drop ได้นะครับ ไปที่ Inventory นะครับ กดไปที่ Inventory เนาะ อ่า เนี่ย ของที่มัน drop นะครับ ที่ผมเล่นเกมแล้วมัน drop มาให้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ผมได้ของดี อ่า ของ rare มานะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับ จากการเล่นเกมนะครับ ไม่ต้องไปออกตังค์ซื้อนะครับ เล่นเกมก็ได้ของ rare มาด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี นี้ผมก็มาสอนเพื่อนๆเล่นเนาะ ใครที่สนใจสมัครนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันนะครับ ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สมัครกันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ตัวโอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปหน้าไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ